วันนี้เราอยู่กับ TOYOTA FORTUNER Legender จี อาร์ ครับตัวท็อปที่สุดของรถ พี พี วี นะครับอยากได้ช่วงล่างดีๆ สักชุดหนึ่งนะครับเราอยู่กับโช้ค Tune Series นะครับเป็นแบบ two way นะครับเป็นโช้คที่ดีที่สุดสำหรับ Fortuner แล้วในตลาดณวันนี้นะครับโช้ครุ่นนี้สามารถปรับความนุ่มความแข็งได้ หกสิบสี่ แบบนะฮะผมก็ในสองด้านหลังนะครับเป็นบายพาสของ Fortuner นะครับสามารถปรับความนุ่มในสองขากดเนี่ยได้ ยี่สิบสี่ ระดับ แล้วก็ปรับในสองขา rebound ได้ ยี่สิบสี่ ระดับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้นะฮะอยู่กับผมแม็กร้านค็อกพิทหมอไทยจันทบุรีอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราอยู่กับ TOYOTA FORTUNER Legender จี อาร์ ครับตัวท็อปที่สุดของรถ พี พี วี นะครับก็วันนี้นะฮะลูกค้าได้มาปรึกษาผมนะครับในเรื่องของการอัปเกรดช่วงล่างนะครับว่ามีงบไม่จำกัดนะครับอยากได้ช่วงล่างดีๆสักชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นอะไรนะครับโอเคครับก็ในส่วนของข้างหน้านะครับตัวนี้เราอยู่กับโช้ค Tune Series นะครับเป็นแบบ two way นะครับเป็นโช้คที่ดีที่สุดสำหรับ Fortuner แล้วในตลาดณวันนี้นะครับในเมืองไทยด้วยนะฮะอ่ะโอเคเรามาดูกันเลย Tune Series เนี่ยจะแบ่งเป็น สอง แบบนะครับปรับความนุ่มความแข็งได้ สอง แบบก็คืออย่างแรกนะฮะปรับในส่วนของ compression นะครับมีกระบอก sub tank ซึ่งโช้คที่มีกระบอก sub tank เนี่ยจะช่วยหนึ่งนะฮะให้มีปริมาณน้ำมันมากขึ้น การระบายความร้อนดีนะครับแล้วก็ทำให้การขับขี่เวลาเราเดินทางไกลเนี่ย smooth ตลอดเส้นทางนะครับเพราะว่าการระบายความร้อนดีไม่มีความร้อนสะสมในกระบอกนะครับในส่วนของกระบอก sub tank เนี่ยสามารถปรับความนุ่มความแข็งได้ แปด ระดับในส่วนของขาจ้ำขากดนะครับ compression นะฮะแล้วก็ในส่วนของขา rebound ในส่วนของขา rebound เนี่ยเราก็ปรับที่ขาด้านล่างก็ปรับได้อีก แปด ระดับเท่ากับว่าโช้ครุ่นนี้สามารถปรับความนุ่มความแข็งได้ หกสิบสี่ แบบนะฮะผมดีมากๆเลยโช้ครุ่นนี้เป็นโช้คแบบ upside down ก็คือตัวกระบอกอยู่ข้างบนนะครับแกนอยู่ด้านล่าง แล้วก็มีสปริงขนาด สองจุดห้า นิ้วเพิ่มเติมให้นะครับก็ตัวนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆขับนุ่มนะครับแน่นแล้วเวลาเราเดินทางไกลเนี่ยไม่สะเทือนนะครับเดี๋ยวไปดูของด้านหลังครับครับผมก็ในสองด้านหลังนะครับก็ลูกค้าเลือกเป็นโช้คที่ดีที่สุดอีกเช่นเคยครับเป็นบายพาสของ Fortuner นะครับสามารถปรับความนุ่มในสองขากดเนี่ยได้ ยี่สิบสี่ ระดับ แล้วก็ปรับในสองขา rebound ได้ ยี่สิบสี่ ระดับเดี๋ยวเรามาดูกันครับเพื่อนๆดูครับก็คือตรงเนี้ยเป็นโช้คแบบ upside down เหมือนกันคือเอากระบอกเนี่ยไปฝากไว้ที่คัสซีนะครับแล้วก็เอาแกนไว้ด้านล่าง ตรงนี้จะช่วยให้เรื่องของการดีดเด้งของสปริงเนี่ยเราสามารถจับได้ดีกว่าโช้คทั่วๆไปที่เอาแกนไว้ด้านบนเอากระบอกไว้ด้านล่างนะครับอ่าแล้วตรงนี้ครับนี่ ปรับได้ ยี่สิบสี่ ระดับครับ สามารถปรับได้เลยเนี่ย นะฮะละเอียดมากๆนะครับการทำงานของโช้คตัวนี้ทำได้ละเอียด แล้วก็ควบคุมการใช้งานทุกช่วงความเร็วนะครับอันนี้ขา rebound นะครับส่วนข้างบนขากดตรงนี้ครับก็ปรับได้ตรงนี้ก็ปรับได้นะครับอาจจะดูยากนิดนึงนะฮะอ่าแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้มีกระบอก sub tank มาให้ด้วยนะครับในส่วนของด้านนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ขับรถ พี พี วี เอส ยู วี อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Fortuner นะฮะ Mu X Pajero Ford Everest นะครับสนใจอยากจะเปลี่ยนโช้คนะครับดีๆสักชุดหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับก็ติดต่อเข้ามาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม ห้า หก สอง ร้านของเราเป็น PROFENDER Center เจ้าเดียวแห่งเดียวในจันทบุรีและตราดนะครับเราก็ประสบการณ์การติดตั้งเนี่ยมากกว่าพันคันนะครับเพราะว่าเราเป็นเจ้าแรกที่นำ PROFENDER มาขายนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าเดียวด้วยก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากได้การบริการที่ดีๆทีมงานคุณภาพโช้คสินค้าดีๆนะครับก็ติดต่อหาผมครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม ห้า หก สอง ผมให้เบอร์ไว้ข้างล่างตรงนี้แล้วนะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ผมด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ